แต่วันนี้เปิดกระสอบนะครับ men jeans เบอร์หนึ่ง มาแค่กระสอบเดียวนะลูกค้า ให้ตัดรีดเข้มจริงๆนะต้องบอกว่าเข้มจริงๆ แสง เข้มทั้งกระสอบครับลูกค้า
เข้มมาก
กระบอกเล็กเยอะนะเข้มทั้งกระสอบเลย ได้ เมื่อกี้เปิดได้ เอ่อรีวายป้ายส้มด้วย รีวายป้ายส้ม ปน
เย็นแดด
นะ มันมาน้อยมากเลยนี่
สีเข้มสุด
นี่ ลูสเลอร์ลูกค้า ไซส์เล็กนะไซส์สามสองไงฮะ ไม่รู้จะเข้มไปไหนเข้มแบบนี่
เข้มทั้ง
อืม
ลูกค้าคุ้มคุ้มมากเลย
กระดุมอืม อืม นะเดี๋ยวผมเอาให้ให้ดูแบบคร่าวๆเพราะว่าอันนี้คือน้องเขาจะ ต้องรีดส่งลูกค้านะ พูนแบะ นะ เข้มทุกตัว ใหม่จริงๆ นี่
เอาเรียกว่าเยอะ
กระบอกเล็กผ้ายืดนะผ้ายืดผสมเยอะเลย นะดูที่น้องก็ลื้อลื้อลื้อขึ้นมาในลงเออลื้อขึ้นมาเนี่ยเออลื้อให้เห็น นั่นแหละเออเดี๋ยวค่อยเรียงก็ได้ อ่า มองลื้อ ลองดูให้หน่อยเออเดี๋ยวค่อยเรียง ลื้อให้ลูกค้าดูจะจะได้แบบคลิปมันไม่ยาวตัวนี้ทอมมี่
ทอมมี่
อ่า นะให้ดูกัน เข้มทุกตัวครับลูกค้า มันเป็นรวมแบรนด์นะ ขายาวผู้ชายรวมแบรนด์นะ
นี่
โอเนวี่กระบอกเล็ก อ่า อืม นะตะกุยขึ้นมาเลยเออ นี่อะไรเอ่ยคล้ายๆ G-Star นะฮะ G-Star จริงๆด้วย <laughs> ดูเผินๆเนี่ยใช่ไหม ดูด้านหน้าอ่า เป็นขาโกงอะขาบิดอะขาแบบประมาณว่า อย่างเงี้ย
นี่ก็ อันนี้สียิงสีเข้มนะ
นี่ อืม
ไม่ใช่ว่าสีดำนะ ไปหนาด้วย
ป้ายหนัง งานดีอะงานพรีเมียมนะ อืม
โอ้ตายละ
เข้มทั้งลูกเลย เข้มปิดเลย อ่ามองมองลื้อๆแล้วโยนมาฝั่งนี้ก็ได้เอออยากเห็นว่ามัน ตัวนี้ริมแดงไหม ลองดูริมด้านในนี้ อ่าริมแดง
ใช่
อันนี้รุ่นที่เขาเล่นกันอยู่นะลูกค้า พี อาร์ พี อาร์ พี เอส อ่า
ได้สองตัวละหนึ่งเดียว
พี อาร์ พี เอส แล้วเมื่อกี้ก็เปิดได้แก๊ปริมแดงนะ ตัวนี้ทำราคาได้เลย นะครับ ดีใจกับลูกค้าที่ ที่ จองไว้ไม่ได้จองหรอกเขาโอนแล้ว <laughs> เขาโอนเรียบร้อยแล้ว โอ้ยตัวนี้สวยเลย ริมแดง
เป็นกระดุมด้วย
เป็นกระดุมใช่ เข้มนะ เข้มเข้ม
อันนี้สีเข้ม
อ่ารอบนี้มาแค่กระสอบเดียวครับผม
เรียกว่า
โอเค นะ น่าลองลื้อขึ้นมา ไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์แบบประมาณว่าสามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก ไซส์ขายดีครับน่าโอเค อืม นี่เป็นแฟชั่นก็มีกระเป๋าหลังสวยอะ นี่ แพนกล้องให้ดูฮะ เข้มทั้งลูกเลย ตัวนี้แหละที่มันเป็นแฟชั่นอยู่นะ งานแฟชั่น
ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์
อืม โอเค เดี๋ยวขอให้น้องเขาได้ ติดรูดซิปติดกระดุมนะครับลูกค้า เพื่อที่จะรีด นะ พี่คนนี้เขาสั่งมาสี่กระสอบครับ นะมีป้ายอื่นด้วยทอมมี่
ทอมมี่
ทอมมี่ไฮฟิเกอร์นะ
ไม่ทอมมี่
มีป้ายนี้ด้วยนะเมื่อเช้าเปิดไป เปิดให้พี่เขา
ไปนี่ก็สวย
ป้ายนี้ก็สวยนะครับ ชิปมันเดย์นี่ผ้าใหม่เลยผ้าแบบประมาณว่า dead stock นะชิปมันเดย์เขาเลิกผลิตแล้วนะชิปมันเดย์ นะ ป้ายนี้ครับ ขอบคุณครับ